โอ้โห คุยกันเรื่องโช้คท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วพี่โอ๊คขาย GAB ขายบล็อก อันนี้เข้าใจกันได้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่อง GAB บล็อกได้ไหม
ได้
เราเอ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 าไอ้แถวหน้านี่เลยไม่
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่คุ้นตาเลยว่ะไม่คุ้นตาเลยว่ะมันคือโช้คยี่ห้ออะไรวะพี่
Jaos
อ๋อไอออสเหรอ ก็จาออส
Jaos เป็นโช้ค
J A O S
J A O S เป็นโช้ค
อ๋อ
จากญี่ปุ่นที่ทำสำหรับ
そうですね
ลุยสำหรับ four wheel อย่างเดียว
そうですねโตเกียวออโตซาลอน
อืมそうですね
ฮอฮอแปดฮอแปดฮอเจ็ดฮอแปด
เจ็ดแปดเก้าใช่
ที่อัพที่เป็นรถออฟโรด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รถระดับหัวแถว
ใช่ใช่
ของโตเกียวออโตซาลอน
ไอ้ไอ้เฮียมันมึงจะพูดสำเนียงนี้อีกนานไหมกูปวดหัวไอ้สัตว์
เขาก็จะแปะสติกเกอร์ J A O S อ๋ออ่านว่า Jaos เมื่อก่อนไม่รู้นึกว่าอ่านว่า J A O S ไอ้อ๋อจาออส
แรกแรกแรกแม่งเหมือนฝรั่งพูดไม่ชัดนะออกนี่ออกพม่าแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อจาจาออสนี่เป็นรูปอะไรวะรูปจริงเลยวะรูปสัตว์อะไรกระโดดสักอย่างวะ โลโก้มันอะ
เมื่อก่อนคนชอบคิดว่าเป็นจิงโจ้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นโลโก้ Jaos ธรรมดาแล้วก็เป็นโลโก้
อ่า
J A O S เขามีเขามีทีมแข่ง cross country อยู่แล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแข่งเขาแข่งแรลลี่กับ cross country อยู่แล้ว
แล้วเป็นแบรนด์เนมมันมัน made in อะไรจะเอาญี่ปุ่นใช่ปะ
ญี่ปุ่นครับ
made in Japan
fully ญี่ปุ่นหมด
ถ้าท่านผู้ชมเปิดอินเทอร์เน็ตตอนนี้อีกเครื่องหนึ่งทันทีนะพิมพ์เข้าไปนะ
J J A O S dot co dot J P
อ่า ท่านจะเห็นการแต่งรถสไตล์ ออฟโรด cross country ที่จะต้องใส่บังโคลนแดง
cross country off road cross country
แล้วมีคำว่า
ใช่
Jaos
ใช่
ใส่โช้คใส่อะไร เมื่อก่อนเราจะงงว่า
ใช่
Jaos คืออะไร เราจะคุ้นหูกับยี่ห้อแบรนด์อื่นที่อยู่ในออสเตรียออสเตรออสเตรเลีย
ใช่ ใช่
อเมริกา นู่นนี่นั่น แต่เราจะ เฮ้ย Jaos มันคืออะไร แล้วไม่มีใครทำตลาดในบ้านเรา
ใช่
น้อยมาก วันนี้พี่เป็น distributor เหรอ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็น distributor
อ๋อ
distributor ใหญ่ก็คือ คายาบ้าไทยแลนด์แต่เราเป็น
ครับ
distributor ที่รองลงมาจากคายาบ้าไทยแลนด์
งั้นหมายความว่า Jaos ทำโดยคายาบ้า
ใช่ผลิตร่วมร่วมกันผลิตก็คือ Jaos เป็นคนออกแบบคายาบ้าผลิต
นี่นะ
ใช่
เฮ้ยเบาว่ะเขาจะงานดีว่ะ คือต้องบอกคายาบ้าเนี่ยระดับระดับโลกอยู่แล้ว
ระดับโลกระดับโลก
อ่า ต้องใช้ต้องพูดคำนี้ว่าระดับโลก
ระดับโลก
นะครับ แล้วก็ Jaos เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทสำนักแต่งอะใช่ไหมประมาณนี้เนาะ
สำนักแต่งสำนักแต่งครับ
อ่าแล้วก็มีสูตรโช้คของตัวเอง
ใช่
เขาก็ต้องคัดสรรคนที่สามารถจะผลิตโช้คที่ตอบความตอบสนอง need ของเขาได้
ใช่
แล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ก็เลยให้
ใช่
research มาแล้วก็ต้องเป็นคายาบ้า only เท่านั้นที่จะตอบโจทย์เขาได้
อืม อืม
แล้วก็ทำโช้คออกมาขาย
ถ้าไม่ดีผมไม่ได้เอาเขาว่าตอนแรกก็ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอใช้แล้วมันดีก็เลยเอาเข้ามา ก็เลยสั่งมาขาย
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเขาแล้วทางคายาบ้าเขาก็อยากให้เราลองขายดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
เขาก็เลยเลือกให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายคนเดียว
อันนี้เป็นโช้ครถกระบะใช่ไหม
โชว์รถกระบะหมดนะครับใจจะในเว็บไซต์ Jaos จะมีแลนด์ครูเซอร์จะมีตระกูลพวกจิมนี่อะไรเงี้ยแต่แต่ทางคายาบ้ากับที่เราประชุมกันเนี่ยเราจะเน้นแต่รถที่มันตรงรุ่นกับบ้านเรา mass
งั้นหมายความว่าคุณต้อง ส่งออเดอร์ไปบอกเขาว่าไอแลนด์ครูเซอร์ไอ
ถ้าไป
รถที่
Land Cruiser คือมันก็เป็น
มันมันมีอยู่แล้วแต่บ้านเราอะน้อย
มีอยู่แล้วใช่ใช่บ้านเราน้อยก็คือ คือทุกคนตอนประชุมกันเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาผลิตรุ่นนี้ขึ้นมาถ้ารุ่นพวกนี้บางรุ่นเนี่ยอย่างเช่นนาวาร่าที่เรามีนะครับ
ไม่มีแน่ๆญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไม่มีแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ก็ไม่มีต้องซื้อที่เมืองไทยเท่านั้นต้องซื้อที่เราเท่านั้น
อ่ะ เลโวมี
เลโวมีเพราะว่าญี่ปุ่นมันเล่น
เลโวมีเพราะญี่ปุ่นเล่น ญี่ปุ่นเล่นเยอะด้วยนะ
แพงด้วย
แล้วเขาไม่เล่นตัวใหม่นะเขาเล่นตัวโฉมแรก ญี่ปุ่นอ่ะแปลกว่ะ
ใช่แต่เลโวแต่เลโวที่นู่นแพงมากตอนนี้ใครขี่เลโวที่นู่นถือว่าหรู
แพงกว่าแพงกว่า รถสปอร์ตที่พวกเราชอบกันอีกนะ
แพงกับเอาพาดอะ
อืม
กลับกันเพราะมันเป็นรถที่นำเข้าจาก
อืม ไทย
ประเทศไทย
อ่าแล้วบ้ามากนะ
ใช่
แล้วก็สร้างให้คนเป็นเศรษฐีหลายคนนะครับเพื่อนผมที่อยู่ญี่ปุ่นบอก คนญี่ปุ่นทำธุรกิจกับไทยอะไรเลเวลบ้านเราเยอะ
เพราะว่ากระจังหน้าบ้านเขาเนี่ยเขียนโตโยต้า
แม่งแพ็คซองไปรวยเลย อ่า
แต่บ้านเราเป็นโลโก้โตโยต้า
อ่า
ไอ้กูก็อยากได้โลโก้เขาเขาก็อยากได้โลโก้กูอ่า
เขาก็อยากได้โลโก้เราอ่ามั่วกันไปหมด
มั่วกันไปหมด
อ่าเพราะฉะนั้นโช้คพี่โอ๊คก็ต้องสั่งให้บริษัท คายาบ้ากับ JAOS เขาผลิตสเปคที่มันเป็นรถ mass product ในประเทศไทยหนึ่งก็คือนาวาร่า
นาวาร่าดีแม็ก
ดีแม็กเลโว
โบเอ่ออะไรนะ
มิตซูบิชิ
ไททันก็คือเบ็ดเบ็ดเสร็จทุกยี่ห้อ
อ่า ฟอร์ดมีไหม
ฟอร์ดมีกำลังทำอยู่แต่ฟอร์ดเป็นรุ่นเดียวที่จะปรับแข็งอ่อนไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากเขาบอกว่ากระบอกมันใหญ่มาก
อืม
เขาไม่สามารถที่จะทำให้มันปรับแข็งอ่อนได้อันนี้ก็เขาบอกมาอย่างนี้
ก็จะเป็นค่าที่เซตมาแล้ว
ค่าที่เซ็ตมาแล้วจากทางนู้น
จากทางนู้น นะครับ Mazda ใส่ได้ไหมใส่ได้นะเพราะ Mazda กับ D-Max เหมือนกัน Mazda ตัวใหม่
มาถ้าฟอร์ดเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ Mazda ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ให้ Ford ทำ
เขาไม่ให้ฟอร์ดทำให้สุ
เขาให้ Isuzu ทำแทนแล้วเพราะฉะนั้น D-Max กับ
แล้วก็ Fortuner ตัวเก่า
นั่นเหมือนกัน
ตัวล่าสุดหรือจะเป็นอะไรนะ Pajero Sport อะไรเงี้ยมันก็ครบก็คือรถเบสเบสเสร็จก็คือรถทุกค่ายที่เป็นกระบะแต่
ได้อะไร
ทุกคนจะถามว่าพี่ผมเป็นกระบะไอ้อะไรนะ
อืม
Revo Z ไม่ได้นะครับ Z Edition All New ตัวเตี้ยผมไม่มีโช้คโหลด อันนี้คือโช้คสำหรับ
ออฟโรด
ออฟโรดยกสูง on road ก็คือรถที่
on road
ที่สูงก็
ตั้งแต่ standard จนถึงสูง
ใช่
อ่า
standard ของผมนี่คือพวก Prerunner
อ่า
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัว Z Edition ตัวเตี้ยนะ
ไม่ใช่ตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยใส่ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้ตัวเตี้ยคนละแบบอันนี้คือตัวสูง
อ่าอ่า ต้องเป็นตัว ยกสูงก็
ยกสูง
ถ้าถ้าเรียกคนไทยเขาจะง่ายๆเขาคนไทยแปลก ไม่ว่าจะรถยี่ห้ออะไรนะถ้าบอกว่า Prerunner จะเข้าใจตรงกันหมด
อ่า
คือตัวยกสูงจะสองขับสี่ไม่รู้แต่ยกสูงจากโรงงานอันนั้นใส่ได้หมด
ตัวยกสูง อ่าอย่างฟอร์ดก็เป็น Wildtrak หรือเป็นตัวสูงอ่ะอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็โช้คเนี่ยสามารถใส่ตั้งแต่ให้ไอความสูง standard กับยกสูงได้สองนิ้ว
ยกสูงเลยยกสูงสองนิ้ว
แต่ซอกสูงสองนิ้วคุณก็ต้องมี
ตัวกล่องรอง
อ่าแล้วก็มีไม่กล่องรองไม่จำเป็นแต่ต้องมี camber หน้าเพื่อจะยกล้อหน้าขึ้น ที่ไม่จำเป็น
อ๋อใช่พอมันยกก็ล้อมันจะอยู่งี้
ใช่คุณต้องมี camber หน้าก้ามปู
มันต้องมี camber ปรับให้ล้อมันตรง
ก้ามปูข้างหน้า
ไม่ อ๋อแต่แต่แต่ไม่ต้องดีดตัวถังใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สองนิ้วยังไม่ต้องดีดยืดด้วยโช้คขึ้นไปเลย
สองสองนิ้วไม่ต้องดีใช่เพราะมันปรับที่ strut
อ๋อแต่ต้องมีตัวปรับ camber
มันเป็นข้างหน้าเป็น strut ปรับแข็งอ่อนได้สิบสี่ระดับทั้งหน้าหลังและของคายาบ้าเนี่ยที่สำคัญเนี่ยที่ไม่เหมือนโช้คยี่ห้ออื่นเนี่ย
อืม
ก็คือโช้คส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ทำไมเล็บกูดำจังวะ
ที่ให้มา
อืม
จะไม่มีแหนบ
อ้าว ให้มาไม่มีแหนบทำไงอ่ะ
ไม่ใช่ครับยี่ห้ออื่นน่ะก็คือต้องใช้แหนบเดิมคราวนี้พอรถมันยกสูงแล้วก็โช้คมันหนึบกว่าเดิมเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เด้งที่หายไววอดจะเด้
อ่าแต่นี่แต่ถ้าเป็น jaos เขาจะเซ็ตชุดแหนบมาให้เลย
งั้นหมายความว่าขายพร้อมแหนบ
ขายพร้อมแหนบเนี่ยชุดนี้ขายพร้อมแหนบ
บังคับ
บังคับแต่ถ้าเป็น Fortuner อะไรเป็นรถก็เป็นสปริงหลังสปริงหน้า
อ๋อมันเป็นสปริงหลังอ่างั้นจบงั้นจบ
ก็เป็นสปริงหลังไอ้นี่ก็ยังมีสปริงหน้าให้ ถ้าเป็นข้างหน้าพวก Prerunner ที่รถเป็นแหนบก็จะมีสปริงคู่หน้าให้ข้างหลังก็แถมเป็นแหนบแทนสปริง
นี่คือแหนบที่มาจากญี่ปุ่นเหรอ
ใช่นี่คือแหนบที่เซ็ตมาจากญี่ปุ่น
โอ้ยโอ้ยดีไม่พลิกลงไปเฮีย
หนักสิ
อย่างนี้ feeling ที่ให้ไปก็คือ
หนึบ ไม่กระด้าง
อ่า
แต่หนึบ
แต่ไม่นิ่ม
รถมันไม่นิ่มอยู่แล้วรถเป็นแหนบนิ่มไม่ได้ครับใครบอกทำรถแหนบมานิ่มผมขอผมขอชมหน่อยผมว่าผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เซียนออฟโรดอะไรมากนะแต่ผมว่าแหนบมันมันจะนิ่มกว่าสปริงเป็นไปไม่ได้
ถูก ผมจะบอก ใช้รถให้ถูกประเภทผมเคยพูดอยู่แล้วว่าท่านซื้อกระบะ
ใช่ คุณจะให้คุณจะให้คุณจะให้
มันจะนิ่มเหมือนแคมรี่มันไปไม่ได้
ไม่ได้คุณจะซื้อ Wildtrak แล้วให้นิ่มเท่าเท่า Raptor เป็นไปไม่ได้
แต่จะให้หนึบให้ไม่กระเด้งกระดอนอันนี้ได้
ได้อันนี้เหมือนอันนี้ได้และอันนี้คือมันเซ็ตมาให้ให้แหนบเนี่ยมันเข้ากับความหนืดของโช้คข้างหลัง
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ อืม
แค่นั้นเองครับ
อืมอืม
แล้วเรา test กันแล้วเราก็มีรถให้ test ด้วยนะครับทั้ง Fortuner ใหม่แล้วก็ทั้ง Revo
เฮ้ย รถตู้อะ
รถตู้มีแต่รถตู้เนี่ยมันคนละแนวกับผม
โอ้ตู้ใส่ไม่ได้ อ่า
รถตู้ที่เขาทำเนี่ยไฮเอ็ดเนี่ยคือเขาเขาจะยกสูงเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นรถตู้เขามี
บ้ารถตู้ยกสูง
ยกสูง
อืม
แต่กูเนี่ยบ้าเตี้ย
อ่า
อ่าก็เลยใส่ก็ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอามาขายเพราะคนไทยบ้านเรา
เป็นคนบ้ารถเตี้ยแต่รถใช้งานประจำวันคือขับรถยกสูง
เออ
อืมกูไม่เข้าใจมึงจริงจริงไม่เข้าใจจริงๆพี่
เฮ้ยผมขี่รถธรรมดาผมไม่มีรถยกสูงแล้วเดี๋ยวนี้ฟอร์ดผมไม่ได้ใช้
อ้าวใช้อะไร
ฟอร์ดผมใช้เฉพาะวันที่ฝนตก เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้คือห้าวันเนี่ยเราก็
ไม่ต้องคุยเดี๋ยวค่อยคุยตอนเลิกเอาขายของก่อนแม่เพราะจะคุยเรื่องรถยิ้มมีความสุขทางบ้านบอกว่าอาโชคเนี้ยสนใจละ ราคา
ประมาณชุดหนึ่งประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ไม่แพง ไม่แพง ถามผมไม่แพง
เพราะคุณไปดูโช้คออฟโรดได้เลยราคาตอนนี้นะครับ
เป็นแสน ผมพูดคำนี้นะ
ใช่ครับ
คืออ่ะดีๆนะดีๆก็ต้องบอกท่านผู้ชมผมพูดกับพี่โอ๊คผมเป็นสนิทกับพี่โอ๊คอยู่แล้วถูกกว่าห้าหมื่นมันมี
มี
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 มีแต่เราพูดถึงในเรื่องของแบรนด์นะครับในเรื่องของแบรนด์และประสบการณ์ของแบรนด์ที่เขา
รับประกันหนึ่งปีแล้วก็ Kayaba Thailand เขาก็ service อยู่แล้ว
ที่เขาไปแข่งกันระดับโลกอ่ะ
ระดับโลกนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องแข่ง
มันจะมีโช้คไม่กี่ยี่ห้อหรอก
jaos ก็ต้องมาทุกปีเพื่อจะมาแข่ง cross country ข้ามระหว่างชายแดนพม่ากับประเทศไทย
อืม
แต่เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยทุกสิ้นปีจะต้องแข่งแต่เนื่องจากโควิด
โควิดโควิดโควิด นะครับ
ข้ามประเทศไม่ได้ก็ไม่ได้แข่ง
นั่นคือประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมาเขาก็พัฒนามาพร้อมกับ
มีทุกรุ่นนะครับ
สตางค์ที่ท่านต้องจ่ายไปในราคาห้าหมื่น
ใช่ ถ้าอยากจะลองก็นัดวันมานะครับเดี๋ยวจะให้ลอง Revo กับ Fortuner ใหม่
มีมีรถให้ลองที่นี่เลย
มี มีโทรบอกก่อนเพราะรถไม่ได้อยู่นี่รถอยู่จอดอยู่
โทรบอกได้
เจ ซี Auto Car
เริ่มต้นที่ห้าหมื่นบาท
เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน
ห้าหมื่นสามพันบาทอยากได้เป็นแบบโอ้โหพี่อยากผมอยากผมเงินเยอะผมไม่สุลต่านอย่างอย่างสุลต่านเพื่อนผมสุลต่านตูนเนี้ย อยากจะแบบใส่เลโวแบบมี sub tank มีอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบ
มีมีมีเขามีมีมี
ก็ pre-order กันได้
มีแต่ต้องเป็น pre order ต้องเป็น special order
อ่านั่นก็คุยกันต้องเป็นแสนนั่นก็ต้องคุยกันที่เป็นแสนเพราะฉะนั้นตอบสนองได้มี
สำหรับรถแข่ง ใช่ แต่ ผมเชื่อว่าคุณลองเอานี่ไปใส่แล้วคุณลองใช้ก่อนดีกว่ามันใช้ไม่หมดหรอก
อืม อืม อ่า อืม
นะครับจริงๆแล้วเวลาการซื้อโช้คมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับห้าหมื่นกว่าสำหรับผมเนี่ยคือแพงแต่ว่าทำไมมันแพงเพราะมันมีแหนบมาให้ แล้วทุกวันเนี่ยคนเนี่ยเซ็ตแหนบไม่ลงเชื่อผมได้เลยเพราะทุกคนโทรมาขออะไรรู้ไหม
ไม่ต้อง แต่มัน
ใส่ใส่โช้คยี่ห้ออื่นพี่ครับพี่พี่ขายแหนบแยกไหมครับอ่า
แต่มันต้องแยกนะ มันต้องแยกนะถ้าผู้ชมไม่เล่นกระบะอยู่โหแหนบไม่แพงนี่ตับหนึ่งอ่ะใช่ไม่แพง
ตับหนึ่งไม่แพงแต่การเซ็ตเหล็ก
แต่การเซ็ตของ jaos ที่เขาทำมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ส่งมาให้เนี่ยอันเนี้ยผมว่าก็ก็ต้องให้ค่า
ใช่ ขนาดผมโหลดรถตอนนั้นน่ะผมขี่ All New อยู่ตัวเตี้ยสี่ประตูจำได้ไหมเจ๊
ว้ายของกระบะว้าย ว้าย
กว่าผมจะเซ็ตแหนบได้ผมแม่งหมดไปตั้งกี่เป็นหมื่นเหมือนกันน่ะ
ว้าย
งอเป็นท้องช้างทีละห้าพันแม่งนิ่มไปยกขึ้นเฮ้ยกูต้องมีทุกอย่างไอ้บ้าบอยฮะ
อ๋อโอเคโทษที
กูก็อยากเล่นหมดไม่
อันนี้มีครบนะครับมีทุกรุ่นก็ติดต่อพี่โอ๊คได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนซื้อกันวันนี้มาลองขับรถพี่โอ๊คก่อนแต่นัดพี่โอ๊คล่วงหน้านิดนึงจะเอารถมาให้ท่านลอง feeling อันนี้ดีมากๆ
คุยกับเขาได้ ครับ เพราะมันเป็นรถของฝ่าย เจ ซี Auto Car ครับพี่เต็น
เพราะท่านจะเสียสตางค์กันแล้วท่านต้องได้ลองก่อนยุคสมัยนี้ลองถูกใจค่อยจ่ายตังค์
ใช่
ซื้อใส่ที่นี่ให้จัดแจงให้เรียบร้อยอย่ารีบนัดวันใส่นัดมาทุกอย่างครบมาเช้าสบายๆใส่เสร็จไปลองลองจนกว่าท่านจะพอใจแล้วก็กลับบ้านไป